สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูนะครับ น้องสาวหมอลำลื้อลื้อ ลื้อหัวบอนสีนะครับ อันนี้เป็น
เส้นหิวคู่หน้ามาให้เนี่ยตาม
อันนี้เป็นอะไรนะนี่ฮกหลงไก่ทองประเสริฐ
อันนี้ไก่ทองประเสริฐ
แบบนี้แบบไม่ฮาร์ปนะครับ เป็นแบบอะไรนะเขาเรียก
อันนี้แบบกัดเต็มค่ะ
แบบกัดเต็มใบนะครับไม่ฮาร์ป
ไม่ฮาค่ะกัดแบบแดงสวยอะค่ะ
ครับ
นี่นะคะสาเหตุที่ไม่ให้พรวนดิน
นี่
นี่คือหน่อของน้องนะคะ
ครับ
นี่นี่หน่อนะคะ
นี่หน่อเล็กๆสองหน่อโผล่มาเหมือนเข็มเลยท่านผู้ชม
เนี่ย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยรากรากนี้เราก็ต้องระวังใช่ไหมครับ ปลายรากอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ระวังมันขาด
คือต้องต้องเบาๆอะค่ะ
อืมนี่ครับ หรืออันนี้น้องเขารื้อแยกหน่อนะครับ ท่านผู้ชม วิธีการรื้อแยกหน่อนะครับ ต้องระวัง ฝั่งนู้นก็มีอีกไหมหน่ออีกไหม
อันนี้คือเราต้องแยกอยู่แล้ว เพราะว่าลูกค้าสั่งไว้
อืม ครับ
อันนี้นะคะ แล้วก็ล้างเลย
อืมแล้วก็นำมาล้าง
ให้น้องเขาช้ำน้อยที่สุด
อืม มือเบามากเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่
ต้องมือเบาๆนะครับ
เราจะจับฉีกเลยไม่ได้นะคะ
<laughs> แล้วคราวนี้ละ เดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับ ไม่ถามดีกว่า รอทำ <laughs> ผมก็ใจร้อนนะครับ ผมเองเป็นคนอยากรู้
ใจเย็นนะคะ
ครับ ดูนะครับ
อืมเห็นไหมคะ
นี่ดู
เห็นไหมเขี้ยว
หน่อข้างเขี้ยวเต็มเลยนะครับ
เขี้ยวค่ะ เขี้ยวขึ้นเต็มเลย
นั่น นั่น เต็มเลยนะครับเขี้ยว
นี่แหละค่ะ หนู หนู หนูถึงไม่
อ
ไม่ผ่าหัวเพราะว่า
ืม
ถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าของหนูนะคะ คือต้องใจเย็นค่ะ
ครับ
<laughs> ต้องใจเย็นเหมือนหนูนี่แหละ
อืม เนี่ย
ใจร้อนไม่ได้
นี่ น้องเขาใจเย็นนะครับ ใจเย็นมากๆในการเลี้ยงนะครับ ถ้าใครต้องการนี่ คือจองล่วงหน้าได้ โดยที่ไม่ต้องมัดจำน้องเขาก็รับนะครับ
ใช่
เพราะว่ายังไงน้องเขาก็ต้องเลี้ยงให้มั่นใจก่อน
ใช่ค่ะ
ถึงจะส่งให้ลูกค้าอยู่แล้ว ถึงจะขายให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ โอ้โห หน่อเต็มนี่ใต้ก็มีท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นี่ครับ เห็นไหม ถ้าถ้าบางคนเนี่ยคือเขาจะไปเอาแต่อย่างเงี้ย แง่งๆอย่างเงี้ยก็
ใช่
ครับ แล้วก็เอาไป
ผ่าหัว
อบครับ เอาไปผ่าหัวนะครับ
ผ่าหัวนี่เหมาะ เหมาะสำหรับการทำธุรกิจ เหมาะสำหรับการทำจำนวนค่ะ จำนวนในการขาย
ครับ
ใช่ค่ะ
คือคนที่รีบในการ
รีบ
การ การการหารายได้เอาว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ เหมาะสำหรับนั้นแต่ว่าสำหรับหนูแล้ว
ครับ รายได้หนูก็อยากได้
อยากได้แต่ว่าไม่ได้ขายก็หนูไม่เป็นไร
ครับ แต่ว่า
เพราะว่าเราเลี้ยงด้วยความชอบ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าเป็น
เราแบ่งปันด้วยความรักเราก็อยากจะให้คนที่เอาไปเลี้ยง
ใช่
แบบว่าได้เลี้ยงแล้วก็ได้ดูแลแบบว่า ให้มันสวยงามตามที่เขาต้องการเนาะ
การการที่เราผ่าหัวค่ะ บางบางชิ้นก็ ออกมาเป็นลูกจริงๆ แต่บางชิ้น อาจจะออกมาไม่ใช่
ครับ
เหมือนผ่าพระนครตอนนั้นนะคะ บางบางลูกออกมากัด
อืม
แต่บางตัวจะไม่กัดเลย
ใช่ ก็เหมือนชายชนบางบางบางคนที่เขาผ่า
บางชิ้นไม่กัด ใช่ค่ะเหมือนกันค่ะ
ตอนเอามาผ่านี่หัวนั้นอ่ะก็บอกว่ามันแดงดีมากเลย แต่พอ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงผ่าหัวออกมาบางต้นก็เขียว
ใช่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ
ครับ อืมนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ให้ดูหมุนหมุนหมุนครับนี่
นี่ถึงบอกว่าไม่ให้ไม่ให้มีการเอ่อ พรวนดินเพราะว่ารากน้องจะเต็มแบบนี้อะค่ะ
ครับ แล้วยิ่งช่วงนี้มันกำลังแทงหน่อด้วยใช่ไหมครับบอลคราวนี้หลังจากนั้นเราครับผม
ถูกต้องค่ะ ขออนุญาตขออนุญาตนะคะ เพราะว่าช่วงนี้
มีอุปกรณ์
น้องเขากำลัง
นะครับ เตรียมพร้อม
ทิ่มหน่อออกมา
อ๋อครับ
เรา ถ้าเป็นไปได้คือเราให้ใจเย็นๆถ้าบอนสีใครช่วงนี้ลงหัวไม่ต้องตกใจนะคะ
อืม
ถ้าใบยุบไป
ครับ
น้องไม่ได้ตายนะคะ น้องเป็นการลงหัว
ครับ เขาเรียกว่าถ่ายหัวใช่ไหมครับ เปลี่ยนอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนหัวใหม่เนาะครับใช่ไหมครับ
ใช่
เหมือน
อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้คือเขาเรียกว่าบอลมันก็บอลจะกิน
มันลอกคราบ
กินหัวตัวเอง
เออกินหัวตัวเอง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหา
ครับ ก็เหมือนมันพอเป็นแบบนี้มันก็จะมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้คือหัว อันนี้คือหัวหัวดั้งเดิม
ครับ หัวเก่า
อันนี้พวกที่ใหม่ออกมา
ครับ
ใช่ มันก็จะแงะ
เหมือนกับว่ามันจะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้โดยธรรมชาติมันก็จะแยกหัวเป็นหัวเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆในอนาคตนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้
อันนี้ หนูจะแงะแล้วนะ
อ่านี่แงะแล้วนะครับ เอาเลย
เราต้องดูตามันก่อนนะคะ
อืม
จะแงะแล้ว
นะครับนั่นครับ มันจะเชื่อมกันอยู่นิดเดียวเองนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมมันอนาคตคือมันก็ต้องหลุดออกจากกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เออครับ มันหลุดออกจากกันมันก็จะเป็นหัวใหม่นะครับ อนาคตมันจะเป็นแบบนั้นนี่ครับ
เราทำให้เขามีบาดแผลน้อยที่สุดค่ะ
ครับ
น้องถึงจะไม่บอบช้ำเยอะ
อืม แล้วรอบๆเนี่ยก็ยังมีหน่ออีกนะครับท่านผู้ชม
เต็มเลยค่ะเนี่ย
ครับ มีหน่อนะครับที่จะเกิดขึ้นมา
เห็นไหมคะ เต็มเลย ถ้าเราทำรุนแรงน้องเขาก็จะหัก
นะครับ ครับ คือนี่แหละครับ คือน้องเขาแบบว่าทำทำบอนทำจำนวนแบบคุณภาพจริงๆนะครับ คือบางคนเนี่ย เอาแบบนี้ไปแยกเนี่ยได้หลายต้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าการผ่าหัวเนี่ยเขาจะเฉือนตรงนี้ออกใช่ค่ะ
เอาแต่แง่ง
แล้วก็จะปลูกจอมไว้
ครับ
แต่ทีนี้ไปผ่าหลายชิ้นมากหลายได้เยอะมาก
ใช่ คือไปบางคนเนี่ยก็คือที่เราเรียกว่าได้บอนจอมบอนจอมก็คือแบบนี้แหละนะครับ ที่น้องเขาพูดเนี่ยนะครับ
ใช่
ก็คือ
มันจะไม่ได้หัว
เขาจะตัดส่วนส่วนหัวนี่ขึ้นมาแล้วก็เอาหัวไปผ่า แล้วก็จอมมันเขาก็เอาไปปลูก
บางคนก็มองว่าเราโง่ ไม่ได้โง่ค่ะ
ครับ
อยากทำแบบนี้
อืมครับ
ไม่เน้นค่ะ ไม่เน้น ไม่เน้นจำนวนแต่เน้นคุณภาพ
ไม่เน้นจำนวน เราเน้นคุณภาพ
เน้นคุณภาพแล้วก็เน้นความพึงพอใจ
ครับ ครับ
ของลูกค้าที่ได้ไป
พี่เข้าใจเลยพี่พี่ได้มาเห็นน้องทำแล้วก็ได้คุยกับน้องคือพี่เข้าใจเลย
ค่ะ
ว่าอันเนี้ยเราทำด้วยใจรักจริงๆ เราไม่ได้ทำเพื่อหวังธุรกิจ
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนทั่วๆไปอะนะครับ
แต่ถ้าได้ขายเราก็ขาย แต่ถ้าไม่ได้เราก็ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ครับ ครับ
เหมือนบางคนว่าแลกได้ไหมพี่มีตัวนั้นตัวนี้
อืม อืม
ก็ถ้าถ้าในสวนหนูยังไม่มีหนูแลกค่ะหนูแลกได้
ครับ
อันนี้เราแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ ไม่มีปัญหา
อืม นี่ครับ สวยงาม อันนี้ก็ได้
ได้สามหน่อ
สองสามหน่อนะครับ ที่กระถางมาสักครู่เนี่ยนะครับ
ใช่
นี่ได้สามหน่อ
รากน้องสวยมาก
สวยมาก
เห็นไหมคะนี่ยังติดเขี้ยวอยู่เลย
ดูดู ครับดีนี่ยังติดเขี้ยวแล้วด้านข้างอีกนะครับ
ใช่หมดเลย
ด้านข้างอีกหนึ่งสองสามถ้าเอาไปผ่าเนี่ยได้เป็นสิบสิบใช่ไหมครับ
แต่เยอะมากค่ะ
เยอะมากครับเนี่ยอันนี้ครับ
เยอะมาก เนี่ยตรงนี้ยิ่งเห็นไหมคะ
อืม ครับ
เนี่ย
นี่
เห็นไหมคะ
นะครับ
แน่นมาก
แน่นมากเลยหนอเลยครับ
น้องเตรียมน้องเตรียมจะขึ้นแล้ว
ครับผม อืม
อันนี้ไก่ทองประเสริฐ
อันนี้ไกรทองประเสริฐ
เรียบร้อยค่ะแยก
ครับ แบบเขาเรียกว่าแบบอะไรนะ แบบกัดสีนะครับไม่ใช่แบบฮาร์ปนะครับ
ใช่ค่ะ แบบกัดสีเต็มตัว
แบบกัดสีทั้งใบเต็มตัวนะครับ นี่น้องเขาแยกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เราไปดูต้นแม่นะครับคันนี้นะครับ
ใช่
นี่ครับ เราดูต้นลูกแล้วเราไปดูต้นแม่ครับนู่นนะครับ อันนั้นคือต้นแม่นะครับ นี่ครับ นี่นี่
นี่คือต้นแม่นะคะ
เห็นไหมครับ นี่ครับ คือต้นแม่นะครับ
ใช่ค่ะเพราะนี่น้องน้องยังกัด
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ใช่
นี่ครับใบครับ
คือต้นแม่
มันแบบเขาเรียกว่ามันเลื่อมเลย
สวยค่ะ
มันวาวเลยครับ
น้องชอบแดดแบบนี้นะคะ
ครับอ๋อชอบแดดเนาะ
ชอบแดดร้อน
เพราะแดดนี้จะช่วยให้สีมันแบบสด
ๆใช่ค่ะ
ครับ มากขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
เปรี้ยวหน่อยๆ แล้วก็แดดน้องจะชอบมาก
อืม ครับ นี่
อันนี้คือลูก
นี่นะครับ คือลูกครับ ขอบคุณน้องรัตดาฟ้าประทานมากๆนะครับ วันนี้นะครับได้แนะนำวิธีการแยกหน่อนะครับ
ค่ะ
บอนสีนะครับ เป็นอันนี้จะเป็นไกรทองประเสริฐแบบกัด
ใช่ค่ะ
เต็มใบนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ